การดูดวงจะเป็นการดูดวงโดยรวมซึ่งจะไม่เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ การดูดวงครั้งนี้อาจจะตรงแล้วก็ไม่ตรงกับใครก็ได้ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ถ้าดีนำแนวคิดและข้อดีกลับไปใช้นะคะ แต่ถ้าไม่ดีวางไว้หรือไม่ต้องรับไปค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Crazy Tarot นะคะ คลิปวันนี้เป็นคิวดวงของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ดวงการงานการเงินประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะคะ เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับคนเกิดวันพฤหัสกันบ้างนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เนาะ เรื่องการงานการเงินจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือต้องระมัดระวังหรือว่ามีอะไรที่ดูแล้วกระชุ่มกระชวยหัวใจหรือว่าสดชื่นหัวใจบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นขอเอาข้อความนี้มาฝากเพื่อนๆกันก่อนนะคะ ข้อความนี้มีว่านิสัยเก่าๆเหมือนม้าหมุนหรือว่าแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ คุณต้องใช้พลังงานอันมหาศาลเพื่อที่จะชนะแรงเฉื่อยแล้วก็ก้าวไปข้างหน้า แต่เมื่อ ทุกอย่างนะคะเริ่มขยับ มันจะไปต่อด้วยตัวมันเองนะคะ คุณจะหยุดไม่อยู่ คุณจะได้ผลลัพธ์ที่สูงขึ้นทั้งๆที่คุณออกแรงน้อยลงนะคะ ขอแค่ให้คุณ move เนาะ ขอให้แค่คุณเริ่มขยับและเริ่มทำทุกอย่างสามารถสำเร็จได้และสามารถสำเร็จได้อย่าง ทวีคูณแล้วก็มีพลังมหาศาลนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ดูดวงกันเลย วันนี้สำหรับไพ่ที่จะใช้นะคะ มีทั้งหมดประมาณ 4 ตัวก็คือ The Rider Tarot Deck นะคะ แล้วก็ Tarot of the Seven Eight Door นะคะ 78 ดองแล้วนั่นเอง แล้วก็ตัว Fantastic Myths and Legend นะคะ แล้วก็จะมีตัวไพ่วงกลมตัวนี้นะคะ ที่มาใช้ดูให้ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากดวงการงานกันก่อนเลยนะคะ มาดูกันว่าสถานการณ์การงานของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ทุกๆคนวันพฤหัสที่จะเกิดขึ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เรื่องการงานเนาะ ดูว่า สถานการณ์การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูกันเลยว่าก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรบ้าง มีตัว Six of Wands ขึ้นมานะคะ แล้วก็ The High Priestess นะคะ แล้วก็มีตัวสี่ดาบนะคะ Seven of Swords นะคะ เหมือนในอดีตที่ผ่านมาของคุณเป็นช่วงสถานการณ์ที่นิ่งๆเนาะ และหลายๆคนก็อาจจะอยู่ในจุดที่เรียกว่าว่างงานด้วยนะคะเพื่อนๆ เนาะ มี The Star กับFour of Swords เนี่ยมันอาจจะหมายถึงเรื่องการพักงานว่างงานหรือพวกแบบ ทำงานอยู่ที่บ้านค่อนข้างจะนิ่งๆ สถานการณ์แบบว่าไม่หวือหวาอะไรประมาณนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็ มี Nine of Swords นะคะ ขึ้นมาตัวนี้ เป็นช่วงที่คุณต้อง เรียกว่า ใช้สติปัญญาดึงเอาชนะอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ เป็นช่วงที่เก็บตัวด้วยเนาะ ใช้ความคิดเยอะ ก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะมีเรื่องอะไรที่มันไม่ค่อยสบายใจแล้วทำให้แบบประมาณว่า ต้องหยุดนิ่ง ต้องหยุดอะไรบางอย่าง สถานการณ์บางอย่าง เพื่อให้เซฟตัวเองมากที่สุด เพื่อให้ ทุกอย่างมันคลี่คลายไปด้วยตัวของมันเองนะคะ อาจจะแบบไม่ออกตัวแรงหรือแบบ พยายามนิ่งที่สุดนะคะ Page of Wands นะ แล้วก็แต่จริงๆแล้วสถานการณ์มันก็เริ่มขยับดีขึ้นมาแล้วนะคะ มีโอกาสเริ่มอะไรใหม่ๆเนาะ มี Ace of Wands ขึ้นมานะคะ ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเยอะมากเลย การงานถือว่าเด่นนะคะ พฤษภานี้ถือว่าเด่นเลย แต่ว่าอาจจะต้องมีการจัดการจัดสรรในเรื่องเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายเข้ามาด้วยนะคะ ที่จะต้องคำนึงถึงเนาะ แต่มัน จะสรุปโดยประมาณคร่าวๆว่า ถ้าผ่านช่วงเดือนพฤษภาไปได้ทุกอย่างมันจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะคะ เหมือนอาจจะต้อง ใช้ความอดทนสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ค่อยๆ move ค่อยๆแบบขยับไป ก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างนิ่ง เป็นช่วงที่ต้องทำอะไรแล้วแบบเซฟตัวเองหน่อยเนาะ แต่สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงณจุดๆนี้ค่ะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับประกัน หรือว่าเกี่ยวกับอุบัติภัยอะไรก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นพวกเกี่ยวกับ ทำงานเกี่ยวกับเหมือนคอย support หรือคอยช่วยเหลือคนนะคะ เรื่องอุบัติภัยหรืออุบัติเหตุอะไรพวกนี้เนาะ หรือประกันภัย ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ขยับแล้วก็ move ย้ายมาอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ เหมือนช่วงก่อนหน้านี้คุณต้องใช้เวลาแล้วก็ใช้สติปัญญา ใช้การกระทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อพิสูจน์ตัวเองของคุณมามากพอสมควรเลย แต่สถานการณ์มันกลับดูนิ่ง อะไรหลายๆอย่างมันดูนิ่งดูแบบว่าเหมือนมันจะไม่ได้ไปต่อหรือแบบมันไม่มีการได้เห็นผลงานอะไรประมาณนี้ค่ะ ทำไมเขาไม่เห็นผลงานเราหรือว่าแบบเขาไม่ให้ หัวหน้าหรือว่าคนที่อยู่ เหนือ ขึ้นไปเนี่ยเขาแบบเหมือนไม่ให้ความสำคัญเราอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนนี้ถือว่าพฤษภามันเริ่มมีอะไรชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะ สถานการณ์มันเริ่มเปิดออกมาเริ่ม ทำให้คุณฉายแสงแล้วว่าแบบสิ่งที่คุณทำมาคุณเก็บเกี่ยวมา คุณสร้างสมประสบการณ์ของคุณมาค่ะ หรือศักยภาพที่คุณทำในเรื่องของสายงานของคุณ มันเริ่มผลิดอกออกผลแล้ว มันเริ่ม ประกาศชัดเจนแล้วว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ แล้วก็คุณมีศักยภาพที่สูงส่งมากพอที่จะได้รับการยอมรับในจุดๆนี้นะคะ แล้วก็คุณจะฉายแสงออกมาได้อย่างชัดเจน ผู้คนจะต้องให้การยอมรับกับคุณนะคะ เป็นจุดและช่วงเวลาที่คุณจะ fulfill กับความรู้สึกที่เติมเต็มในเรื่องของ ชื่อเสียงหรือว่าการได้รับการยอมรับในจุดๆนี้นะคะ หรือใครหลายๆคนที่ ยังมีความลังเลสับสนไม่มั่นใจอะค่ะ ในช่วงสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะคะ พฤษภามันจะค่อยๆถูกคลี่คลายขึ้น ไปอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ อะไรที่มันทำอยู่ในภายใต้สภาวะความกดดัน มันจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ขจัดไปในส่วน จุดที่ดีขึ้นเนาะ ปัญหาต่างๆจะถูก ขจัดแล้วก็ปลดปล่อยปล่อยวางไปได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ทั้งตัวคุณเองอาจจะแบบ เหมือนปล่อยวางลงได้มากขึ้นในส่วนไหนที่ คิดว่าละไปได้ก่อน หรือว่า ควรจะโฟกัสส่วนไหนที่เร่งด่วนหรือสำคัญก่อน คุณจะให้ความสำคัญกับส่วนนั้นก่อน แล้วก็คลี่คลายส่วนนั้นได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็สำเร็จนะคะ ได้ผลตอบรับที่อยู่ในจุดที่เรียกว่าคุณพึงพอใจเลยทีเดียวนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้เนาะ สำหรับคนเกิดวันพฤหัส มีโอกาสดีๆเข้ามา มีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา การได้เริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ เริ่มต้นการทำงานใหม่ๆ หรือแม้แต่ใครหลายๆคนได้รับมอบหมายงานอะไรใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นบางคน หลายๆคนที่เกิด วันพฤหัสแต่ทำงานเกี่ยวกับ หน่วยงาน เขาเรียกอะไร รัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการพวกนี้ค่ะ จะได้รับการตอบรับและการยอมรับมากขึ้น คุณได้รับการโปรโมทเนาะ ในจุดในการเลื่อนขั้นหรือการโปรโมทหรือการสอบเพื่อเลื่อนขั้นอะไรพวกนี้ค่ะ จะได้รับผลตอบรับที่ดีและชัดเจนมากขึ้น ในเรื่องของตัวชื่อเสียง แล้วก็ความก้าวหน้าในเรื่องของสายการงานที่คุณจะได้รับนะคะ มีโอกาสดีๆช่องทางดีๆเข้ามานะคะ รวมไปถึงเรื่องของการได้เรียนรู้ อาจจะมีการอบรมหรือสัมมนาอะไรใหม่ๆ ทักษะสกิลอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้คุณมีศักยภาพมากขึ้นนะคะ ตรงนี้เข้ามาเนาะ เป็นช่วงที่ถือว่าได้ทำอะไรที่ค่อนข้างจะ ก้าวกระโดดได้ในอีกสเต็ปหนึ่งเลยนะคะ จากที่เคยนิ่งๆมาของคนวันพฤหัสหลายๆคนเนาะ แล้วก็ เหมือนสิ่งที่คุณคาดหวังอยู่นะตอนเนี้ยคือคุณอยากหลุดพ้นจาก เรื่องของ พันธะทางเรื่องของการเงินนะคะ หรือแม้แต่เกี่ยวกับเรื่องของ หลุดพ้นจากเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สิน หรือว่าสิ่งที่มันเป็นติดค้างอยู่เกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การเงินคุณก็อยากให้มันหลุดพ้นไปได้ด้วยดี แต่ด้วยงานที่มัน เหมือน ค่อนข้างจะลงตัวค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆเคลื่อนและขับอะไรหลายๆอย่างไปให้ดีมากขึ้นนะคะ ของคนวันพฤหัสนะคะ ประมาณนี้ขอแค่แบบอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ อย่าเพิ่งหมดพลังกายพลังใจเนาะในการทำงานเนาะ ทุกอย่างยังไงก็จะผ่านไปได้แน่นอนนะคะ รวมถึงผลตอบแทนที่จะได้มา เดี๋ยวเรามาดูขยายเรื่องการเงินกันต่ออีกทีนะคะ ว่าการเงินจะเป็นอย่างไรบ้าง มาต่อที่สถานการณ์การเงินกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นี้นะคะ ว่าสถานการณ์การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ของคนเกิดวันพฤหัส นะ ขอสับไพ่นานนิดนึงนะคะ ไพ่จะได้แบบว่ากระจายกระจายเกลี่ย ผสมกันทั่วถึงเนาะ มาเราดูเรื่องการเงินกันของคนเกิดวันพฤหัส ว่าสถานการณ์การเงินเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มี Ace of Wands ขึ้นมานะคะ การเงินจะเริ่มต้นมาจาก โปรเจกต์แล้วก็งานอะไรใหม่ๆที่คุณจะได้รับผิดชอบนะคะ มี Ace of Wands ขึ้นมานะคะ แล้วก็มี Three of Wands รวมถึง การขยับขยายหรือการได้ มองแล้วก็โฟกัสในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่คุณจะได้รับผิดชอบ หรือในส่วนของ การทำธุรกิจการค้านะคะ ออนไลน์หรือแม้แต่ส่วนของ ดีลกับต่างประเทศพวกนี้จะเด่นชัดมากนะคะ <laughs> พูดถึงต่างประเทศต่างประเทศก็มามี Ace of Wands ขึ้นมาอีกใบหนึ่งด้วยนะคะ เพราะมองว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่คุณจะขยับขยายโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเนาะ จากช่วงก่อนหน้านี้ที่เหมือนเมื่อกี้เลยคล้องจองกับตัวสถานการณ์ของ การงานนะคะ เป็นช่วงที่คุณค่อนข้างเหน็ดเหนื่อย แล้วก็วิตกกังวลกับเรื่องของ ความเจริญก้าวหน้าอะไรเงี้ย มันอาจจะยังไม่ชัดเจน แล้วมันพ่วงมา ถึงเรื่องของการเงินด้วยว่า มันดูน้อยนิด หรือว่ามันไม่ชัดเจน มันจะออกมาในรูปแบบไหนในแต่ละช่วงเวลาหรือในแต่ละช่วงเดือนประมาณนี้ค่ะ แต่ ในตอนเนี้ย เรื่องของการเงินมันจะค่อยๆขยับดีขึ้นนะคะ มีโอกาส plan ในการลงทุนหรือมีโอกาส plan ในเรื่องของเงินก้อนที่กำลังจะเข้ามาแล้วจับจ่ายใช้สอยว่าจะต้อง ใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้มีความกดดันพอสมควรเลยนะคะ มี Five of Swords ขึ้นมานะคะ อาจจะ กดดันจากเรื่องของ สภาวะการใช้จ่ายนะคะ หรือว่าเรื่องของความรับผิดชอบที่จะต้องดูแลนะคะ แต่เดี๋ยวด้วยสติปัญญาของคุณที่คุณมีค่ะ The Magician ขึ้นมานะคะ คุณจะคลี่คลายทุกอย่างไปได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ แล้วก็คุณจะใช้ศักยภาพที่มีในหลายๆด้านในการสื่อสารของคุณเองก็ดี หรือในเรื่องการจัดสรรการเงินการงานของคุณก็ดีนะคะ คนนี้ที่เป็น The Magician เนาะ คนวันพฤหัส คุณจะค่อยๆคลี่คลายแล้วก็แก้ปมไปทีละสเต็ปนะคะ ทุกอย่างมันสามารถจบได้ด้วยตัวคุณเอง คุณจะกระจัดกระจายหน้าที่ความรับผิดชอบเรื่อง เงินเหมือนว่าส่วนนี้ใครจะเป็นคนจ่าย ส่วนนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืองานส่วนไหนอะไรที่เกี่ยวข้องคุณจะ manage แล้วก็จัดการเพื่อให้ผลตอบแทนหรือผลลัพธ์มันออกมาดีทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินนะคะ อันนี้ที่ป้อมเห็นนะคะ มี Queen of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ เดือนพฤษภานี้นะคะ ป้อมมองว่า น่าจะมีเรื่องของเงินก้อนที่เข้ามา เลยทีเดียวเนาะ เพราะว่ามีเหรียญขึ้นมา มีแจ็ค โทษค่ะ มีKnight of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มี Queen of Pentacles เนาะ ซึ่งตอกย้ำว่ามันจะมีเงินเข้ามาหาคุณเนาะ แต่เงินตัวเนี้ย แลกมาด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณ ซึ่งมันอาจจะต้องทำให้คุณเหนื่อยพอสมควรเลย เหน็ดหนัก พอสมควรเลยนะคะ แต่อย่าได้ท้อใจไปค่ะ ความเหน็ดเหนื่อยครั้งนี้ของคุณนะคะ แลกมาด้วย ความสดชื่น ชุ่มชื่นหัวใจ เรื่องของการเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ภาระมากขึ้นมันก็หมายถึงคุณเจริญเติบโตในหน้าที่การงานมากขึ้นด้วยเช่นกัน ศักยภาพคุณเด่นมากขึ้นด้วยเช่นกัน เขาถึงมองเห็นและเขาถึงได้ให้คุณรับผิดชอบในจุดๆนี้นะคะ และเงินก็จะมาตอบแทนในส่วนนี้ให้คุณด้วยเช่นกัน เงินขึ้นมาเด่นอีกแล้ว มี Seven of Pentacles ขึ้นมาด้วยนะคะ การเงินของคุณจะถูกจัดสรรนะคะ และถูกมาจัดหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะคะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ รู้จักจัดการ รู้จักเอาชนะอุปสรรคต่างๆ และฟันฝ่ามาสู่ผลตอบแทนที่มั่งคั่งและมั่นคงกับคุณได้ในอนาคตเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ ขอแค่อย่าหมดกำลังใจนะคะ คนวันพฤหัสทุกๆคน ยังไงป้อมเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราดูขยายกันอีกทีเนาะว่า แล้ว เงินก้อนนี้เนาะ จะมาจากทางไหนได้บ้าง นะคะ หรืออาจจะมาจากโชคลาภหรือเปล่า จะมีโชคลาภด้วยไหมเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ สถานการณ์เงินที่เข้ามาที่เด่นๆนะคะ ก็คือจากเรื่องของความมานะภาคเพียรในการทำงาน นะคะ เดี๋ยวขอดูขยายอีกนิดนึงว่าการเงินจะมาจากทางไหนได้อีก มาจากชื่อเสียงและความสำเร็จของคุณค่ะ นะ มาจากการเอาชนะสิ่งต่างๆ การฟันฝ่าอุปสรรคสิ่งต่างๆ ในการจัดการชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเองนะคะ ตัวนี้มันจะทำชื่อเสียงแล้วก็เรื่องของการเงินของคุณเข้ามาเป็นอย่างมาก ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ป้อมมองว่ามันเป็นจังหวะที่ดีและโอกาสที่ดีที่คุณ จะสำเร็จอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ เพื่อนๆ รวมถึงเรื่องของชื่อเสียงชัยชนะ คุณจะฉายแสงแล้ว คุณจะได้รับการยอมรับแล้ว The Sun มาแล้วนะคะ เพื่อนๆ ท้อไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้เป็นช่วงที่ต้อง เหยียบคันเร่งสุดกำลังเลยนะคะ เพราะว่าอุปสรรคที่รออยู่เนี่ย มันไม่ได้รอให้คน เป็นเต่าหรือว่าคนที่ทำอะไรเชื่องช้านะ มันต้องการให้คุณจัดการมันอย่างรวดเร็วฉับพลัน แล้วก็ ภายในพริบตาคุณต้องเอามันให้อยู่อะไรเงี้ย นะ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะ กำลังใจของคุณสำคัญมาก ยังไงคุณก็เอามันอยู่แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ เพราะว่าคุณคือ The Strength ด้วยนะ คุณเอาชนะได้ทุกอย่างเลยแม้กระทั่งสิงโตตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ จบลงไปแล้วนะคะ ส่วนเรื่องโชคลาภนะคะ เดี๋ยวขอดูให้ของคนวันพฤหัสเป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภของคนวันพฤหัสนะคะ อาจจะมีเข้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ป้อมมองว่าน่าจะมาเด่นในเรื่องของการงานมากกว่านะคะ ที่เข้ามาเนาะ แล้วก็อาจจะมีโชคเล็กๆน้อยๆจากคนอื่นที่เขามอบให้อะไรประมาณนี้ค่ะ ระวังเหมือนเดิมค่ะ คนวันพฤหัสเรื่องอารมณ์นะคะ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบบน้ำเหลืองต่อม น้ำเหลือง แล้วก็สายตานะคะ ความดัน แล้วก็ระบบเลือดด้วยนะคะ โอเคค่ะ สุขภาพจบไป โชคลาภจบไปแล้วนะคะ ยังไงเดี๋ยวเราอย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของ Crazy Tarot นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คนวันพฤหัส ที่ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 จบลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ